บริหารส่วนตำบลกระเบื้อง ผู้ถือพานพุ่มนางสาวกาญจนาสุ่มให้คะแนนอยู่โดยที่ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ยังหาไม่เจอเหมือนกันนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นกรรมการนะครับ
กรรมการจะ กรรมการจะแทรกซึมเข้าไปในหมู่นักท่องเที่ยวนะครับ ท่านจะไม่เปิดเผยตัวครับ
เอาขอเสียงพ่อแม่พี่น้องปรบมือต้อนรับให้ขบวนรำพันนะครับจากอบตกระเบื้องครับ
สุดยอด โอ้โห มาด้วยเสื้อสีเหลือง
ผู้ถือป้ายขบวนนางรำนะครับนางสาวนิดาสนตะคุนะครับ
โอ้สวยสดงดงาม
ตอนนี้มาด้วยความสดสวยสวยงาม
โอ้สวยงามครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยท่านเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในห้องการเงิน
โอ้จำบ่ได้เลย
เออ เอาผมไปบ่อย
เออจำไม่ได้เลยครับ โอ้สวยงามครับ
ผมไปบ่อยเลยจำได้เลยครับ
แต่งตัวตั้งแต่ตีห้าโอ้ไม่ใช่ตีสอง
แต่งตัวตั้งแต่ตีห้าเลย
โอ้กระเบื้องมาในเสื้อสีเหลือง ผ้าไหมลายนะครับ ผ้าสบายและเครื่องประดับเงินนะครับ โอ้ชุดอ่อนงาม ชุดช้อยนะครับ สวยงามครับ หาดูไม่ได้ทุกวันนะครับ ขอย้ำนะครับหาดูไม่ได้ทุกวันนะครับ ความงดงามเหล่านี้ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม สำหรับนางรำนะครับก็เป็น พ่อแม่พี่น้องนะครับในตำบลกระเบื้องของเรานะครับดูจาก ลักษณะได้หลายท่านนะครับก็รวบรวมพลังพละกำลังจากองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องนะครับในทุกหมู่บ้านนะครับก็จะมีบ้าน กระเบื้องใหญ่นะครับบ้าน หัวนาคำนะครับบ้านทิพเนตรบ้านขุนหารนะครับบ้าน หนองพิมานนะครับในส่วนของตำบลกระเบื้องนะครับ
เท่าที่ดู จาก หน้าตาของ นางรำนะครับก็
ครับสำหรับชุดการแสดงนะครับในประกอบในขบวนแห่ของเราในวันนี้นะครับคือชุดการแสดง รำผสมเพลงอีสานใต้ประกอบดนตรีสดนะครับ การแต่งกายนะครับเป็นการแต่งกายแบบภูไทยผสมอีสาน เพลงหรือจังหวะที่ใช้ในการแสดงวันนี้ก็คือเพลง กันตรึมอัปสรานะครับท่ารำท่าที่ใช้ในการแสดงนะครับเป็นท่ารำประกอบเพลงกันตรึมอัปสรานะครับ ผู้ฝึกสอนชุดแสดงนะครับการรำชุดนี้นะครับผู้ฝึกสอนนะครับ นางวรรณาก้านอินนะครับ ผู้อำนวยการฝึกสอนโดยนายนิตสุขจิตนะครับผม
ครับก็ แสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีนะครับของ ชาวตำบลกระเบื้องนะครับเพราะว่าดูจากนางรำแล้วก็เป็น หลากหลายวัยนะครับ ทั้ง วัยคุณแม่วัยคุ ลูกนะครับผสมผสานกันนะครับก็สวยงามแสดงให้เห็นความสมัครสมานสามัคคีนะครับในการฝึกซ้อม นะครับมา แรมเดือนทีเดียวนะครับ
ครับผม สำหรับตำบลกระเบื้องนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอชุมพลบุรีนะครับซึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งกุลาหลองค่ายนะครับ มีสภาพพื้นที่ราบลุ่มดินเหนียวปนทรายนะครับมีลำน้ำมูลและลำพระพาไหลผ่าน ประชาชนส่วนใหญ่ของตำบลกระเบื้องนะครับมีอาชีพเกษตรกรปลูกข้าวปลูกผักทอผ้าและที่ตำบล กระเบื้องนะครับก็ยังมีตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งนะครับในอีสานใต้ของเราเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอชุมพลบุรีนะครับมีประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแห่เทียนพรรษาประเพณีสงกรานต์ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ขอบคุณจากร้านโกดังยานะครับสนับสนุนอาหารว่างนะครับ <laughs> สำหรับกรรมการนะครับ <laughs> สเต็ปซิลนะครับแก้เจ็บคอนะครับ เอาละครับมาแล้วขบวนรำของเราฟ้อนรำอย่างสวยงามนะครับ วันนี้มีท่านสมพงษ์พรหมยอดนะครับผู้ใหญ่บ้านหนองพิมานมาเป็น สปอนเซอร์หลัก <laughs> มาเป็นโค้ชนะครับอยู่ข้างๆนะครับ
ครับ ก็เป็นขบวนที่ มีท่าร่ายรำที่ สวยงามนะครับ พร้อมเพรียงสวยงามนะครับ แม่แม่ของเราก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะ แสดงเพื่อร่วมงานนี้นะครับ หลายๆท่านก็ยาเบาหวานอะไรมาด้วยนะครับ
ขบวนฟ้อนรำสวยสดงดงามนะครับ
ได้
โดยท่านปลัดนะครับท่านมาควบคุมทีมโดยด้วยตัวเองนะครับท่านปลัดนะครับ พร้อมด้วยทีมงานจาก อบตกระเบื้องทุกท่านนะครับต่อไปนะครับผม